คนละสองครึ่งเว้ย
โอ้
ไอ้ตั้งลงละ
ว้าย
ไอ้เชี่ย
เมื่อกี้ให้ไปแต่นี้ไม่ได้แล้ว
ไป
แป๊ะ
มึงจะล็อกข้อหรือมึงปล่อยขาไม่ไปนี่หรอ
เฮ้
มึงไม่มีเกงข้อ
บุญบั้งไฟเดือนหก
ย
เอ้ยยังจะลังเลอีกไอ้เหี้ยลงอยู่กลางสามนู่นนะ
เขาให้ยิงพื้นไม่ได้ให้ยิงใส่พื้น
กูจะเกงขาเกงข้อด้วย
ก็ยิงพื้นนะ
ว่าเตะได้เป็นแผลนะ
ยิงพื้นจริงๆว่ะ
ล็อกข้อไว้
เนี่ยกลัวมันไม่ได้เยอะเลย
มันไปไหนก่อนมึงล็อกไว้ทั้งลูกทั้งลูก
แปะ
เหลือทุกลูก เต็บขาไม่ใช่ขาฝ้ายมึง
โอ้โหยิงใครจะเอาลงเลย
เห็นอีไฟมันยิงใส่พี่ไฟอะนะ ดู
ลงก่อน
ข้อดีขา
พี่ไฟกลัวพี่ไฟทำท่าอย่างงี้ดูดิดูดิพี่ไฟแกกลัวแกจับตะกร้อ โอ้
คุบตะกร้ออย่างเดียวเลย
คุบตะกร้อ
เกินไป
โอ้ยิงเข่าหน้าอกเนาะใครจะเอาได้
พยายามลูกแรกมันอยู่นานไว้ อยู่ไว้
รองเท้าไม่ดีไม่เลือกคู่ดีหน่อย
มันจะมีแต่งลูกของเราหรอก
สาวหยิบมาให้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้
มันล่ำแต่มีไฟด้วย
ย มึงยิงอะไร
ไม่เกี่ยว ลูกก่อน
มึงลงดิ
ว้า
นี่มันยิงเข้าแต่อย่างเงี้ยใครจะไปเอาได้ถามหน่อยเนี่ย
ว่ารับได้อ่ะ ลงลง
โอ้โห ลำพีไฟอย่างเดียวเลยมึงนี่
ดูพี่ไฟไอ้กลัวพี่ไฟทำท่าอย่างนี้เลยไปเลย
จ้องวะขาไหนอยู่
ลงเถอะลงเถอะ
ก็ยืนเฉยไม่ได้นะแต่ก็มันต้อง มีสเต็ปนะ
แปะ
กลิ้น
ได้ลงทุกคนได้ลงทุกคน
ก็จะทำเป็นเซียนอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เอออยากใส่รองเท้าไปยิงพื้นโชว์นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
รองเท้าไม่ดีอ่ะ
ยโอ้
บุญบั้งไฟเดือนหก
ฮึบ พลทหารจักริน
ผม พลทหารจักรินเนี่ยมึงซ้อมรายงานตัวไว้เลยนะ ไปถึงจะได้ไม่ยากไม่พี่ พาร้องเพลงก่อนได้เลยอะเวลานั้นจะได้ไม่ต้องอันนี้เพื่อน เป็นก่อนเพื่อนเลย
เปิดก่อนเขาเลย
เออ ร้องเพลงวิ่ง
เออซ้อมมาก่อนเลย
อืม
เพลงมัดบอก มันต้องให้พี่มิกสอนร้องเพลงหน่อยเอ้ยเอาไง
อย่ามาตกใจตกใจอะไร
เอ้ ย
ก็พื้นเข้าลอย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มีอุ้ย แจ๊ะเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย
ขาซ้ายไม่ไปเว้ย ไอ้เหี้ยขาขวาอยู่เลยขาซ้ายไม่ไปเว้ย โอ้โห
ดูมึงขว้างตะกร้ออ่ะใครก็ซ้อมมึงขว้างตะกร้อแบบไหน
พี่ภูมิสารีบุตร
ไอ้เหี้ยขนาดขว้างตะกร้อยังขว้างยากขว้างไอ้เหมือนชาวบ้านชาวเมืองก็ขว้าง ขว้างอ่ะนิ้วมึงอ่ะไม่ต้องไปเกาะลูกไปอย่างเงี้ยนะเห็นไหม ขว้างไปปล่อยพูดออกมาแค่นั้น
ไอ้โน่บอกฟังแต่ก่อนยังผิดเลย
เฮ้ย
อะไรจ๊ะ
ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาน่ะ สอนยังไม่รู้จะสอนไงล่ะจนกูมดใส่มดพุ่งแล้ว ไอ้เหี้ยมดอ่ะ มดไม่ใช่จะสอนมึงไหนโน่
อุ้ยเฮ้ยนี่มันนิ่งยังวะ
กูทนครับ
มาดิกินด้วย
เฮ้ยขอตายแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยไปหน้าดิเฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย อะไรจ้ะ
เตี้ยหนาวเนี่ย โอ้ยงองแงงงองแงงอยู่เดี๋ยวดู
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงยิงงี้ใครจะไปเอาวะ
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย
เข้าเองครับรุดเข่าขอรุดเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยล่ำเอวกูอย่างเดียวเลยตาเนี่ย
หลับแต่พี่ฝ้ายเลยเว้ย
รุดเข่าได้เมื่อกี้รุดเข่าอะ
เขายังเขาไม่ถึงอะมึงคิดดูน่ะ
กล่องมีนะ ลงก่อน
ลูกเนี้ย กูเขายังไม่ถึงเลย
เอ้ย
ล่ำเอวกูอย่างเดียวมีพื้นไหมเนี่ย
ก็มาตรงตรงกัน
แล้วเต้ก็อย่าแอน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
โอ้ยทำไมไม่เด็กวะ
ยเฮ้
แอนตัวก้มตัวมาหนามึงอยู่นี่ไอ้โน่
ย พลทหารใจเย็น
อะไร
ก็เวลามึงอยู่
คว้างไงคว้างมาแล้วไม่เกี่ยวเลย
ยังคว้างมาแล้วคว้างมาแล้วเมื่อกี้นี่
งั้นเลย แอนตัวมาหนาเลย
อุ้ย
อุ้มอ่ะ
โอ้ยเฮียกำแขนใหญ่ปึ๊กเลยนะ
ตีแล้วก็ไงก้าวแขนวะ
แต่ก็ได้9 แขน
ไอ้หนึ่งบอกให้แต่มัน
ทำไมเตะก็รู้สึกแขนสั่นๆก็มันใช้ขาเตะนะ
ให้มันอีกไอ้หนึ่งให้มันอีกให้มันอีก
อะไรพี่
อะไร
อะไรนะผมกำลังจับใจความพี่
อะไรเมื่อกี้ตกขานะ
โอ้ยมันกระซิบกันเลย กูกำลังฟังเนี่ยตั้งใจฟังเลยเข้าใจไหม
กูบอกว่า
มันเป็นงานตลาดชีตไหม
แต่ก็ไม่ได้มองเลย
ไม่ใช่ตลาดพี่
ให้มันซ้ำมัน
3-1เนี่ยลุม 3-1เนี่ย
โอ้โหมันกระซิบกันเลย
เนี่ยกูช่วยมึงด้วยเห็นไหม
เออข้างละ5 ทีกัน
มันจะให้ยัดให้มัน
โอ้ยบอกเลย
เฮ้ยโอ้ หิวข้าวแล้วเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
กินข้าวไม่อิ่มหรือเปล่า
เหี้ย
เฮ้ย
ขาบิดไปทำไม
น้ำหนักเดา อย่า
ขาบิดขาบิด เหี้ยบิดหนักไปว่ะ
ไปยังลอง เดี๋ยวพร้อมนะเดี๋ยวพร้อมนะห้ามมือนะห้ามมือนะ
อ้าวก็แล้วแต่กูจะยิงไปเด็ก เฮ้ยมันพอไหม
เอ
แน่นเลยแน่นเลย
อ มันต้องมีความพร้อมเลย
แน่นเหรอ
สายแน่นสายแน่น
อุ้ย
สายเขาเป็นไงบ้างนะ
โอ้โห ลำจะใส่กูเลย
มาแปะกับพี่น้ำสาวเลยไหม เหลือ
ไม่มีเฮ้ยเดี๋ยว
หวังงานชุดนั้นมันกูแม่น่ะ
10 ครั้งนะใครเสีย10 ครั้งก่อนเร็ว
จะกินง่ายหรอ
มาใครต้องเราเดี๋ยวเดี๋ยวสิข้างเอา
เอา20มาเลย 20มาเลย
แม่งแปลขึ้นหัวเลย
โอ้ยเกินไป
20นะ 20เอา 20 นะ
เกินไปเกินไป 20 นะ
แปลขึ้นหัวเลยว่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยกาว่าเอาให้ตายคักๆเนี่ยเมื่อกี้น่ะ
เออมันแน่นว่ะ
ได้อยู่นะจ๊ะ
20นะ
ได้อยู่นะจ๊ะ
เอ อ ยังไม่ถึงเส้นเลย
20ครั้งตรงนี้เลยตรงนี้เลย1 2
2 4 5 6 7
ได้กำแขนพี่
8 9 10
แหม
1 2 3 4 15 16 17 18 9 20
เฮ้ย นี่
21
มีแทบอ่ะ โอ
22
้ เตะแล้วก็ยิงเพื่อนไงให้ได้กล้ามแขนเนี่ย
เตะตะกร้อได้9 แขน